ถอดรหัสเลขยามนำโชควันที่ 16 ตุลาคม 2565 ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ TheMagiccode Channel นะครับ ก็อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าหมอแมนนั่นเอง พบกันเป็นประจำครับกับคลิปถอดรหัสเลขยามนำโชคครับ ในส่วนของคลิปนี้เป็นงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2565 นั่นเองนะครับ ทักทายทุกท่านด้วย ทักทาย FC ด้วยนะครับ บางครั้งอาจจะมาเร็ว บางครั้งอาจจะมาช้า นะครับ แต่ว่า มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มา <laughs> นะครับ มาพบกันเป็นประจำนะครับ ทักทายทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ท่านก็ ถ้าชื่นชอบนะครับ การดูตัวเลขนะครับ การเช็คดวงชะตาราศีดวงชะตาวันเกิด เลขนำโชคเคล็ดลับเสริมดวงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับหมอแมนด้วยนะครับ รวมไปถึงนะครับ ท่านอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย หรือว่าสั่นระฆังนั่นแหละครับ <laughs> ถ้ากระดิ่งมันเล็กไปก็จัดระฆังไปเลยครับ <laughs> นะท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ เลขยามนำโชคก็ไม่มานะครับ เนื่องจากว่าให้ไปเนี่ยก็จะมีเลขแผงเลขอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มาตามนัดนะครับ ในส่วนของตัวเลขที่เข้านะครับ จะเป็นเลขที่หมอแมนให้ในกลุ่มเลขเด่นประจำวันเป็นกลุ่มไลน์แล้วก็ให้ในกลุ่มสมาชิก YouTube รายเดือนนะครับ เป็นกลุ่มรายเดือนนะครับ คือจะบอกว่า กลุ่มก็ไม่ถูกนะ แต่ก็ มันก็เป็นกลุ่มนั่นแหละ <laughs> นะครับ นะเอาเป็นสมาชิก YouTube รายเดือน คือที่แบ่งไว้แบบนี้ไม่ใช่อะไร อย่างกลุ่มเลขเด่นประจำวันนี้นะครับเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่ามันก็จะมี หวยอื่นๆด้วยนะครับ ทุกวันเอางี้ดีกว่ามีหวยอื่นๆด้วย บางท่านเนี่ยเข้าไปในกลุ่มแล้วรู้สึกว่า จะอยากเล่นแต่หวยไทยเอางี้ดีกว่าจะรอแต่สลากไทย แล้วก็บอกว่าโอ้เนี่ยหวยอื่นเล่นไม่เป็นเลยอะไรแบบนี้ครับ บางทีเนี่ยการที่สมาชิกในกลุ่มเนี่ยพูดคุยกัน มีการ ให้เลขทุกวันนะครับ มีการคุยกันทุกวันเนี่ยวันหนึ่งหลายๆข้อความ บางทีเนี่ยเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มก็อาจจะ เกิดความไม่สะดวกใจบางคนอาจจะรำคาญอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้น่ารำคาญมากหรอก มันสามารถปิดเสียงได้ใช่ไหมครับ <laughs> กลุ่มไลน์อ่ะ แต่บางท่านอาจจะไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย บางคนเล่นแต่หวยไทยจริงๆนะครับหมอแมนก็เลยเปิดช่องทางนะครับ การเป็นสมาชิก YouTube ให้ นะรายเดือนเดือนละ100 บาทรายเดือนตรงนี้ก็จ่ายกับทางระบบ YouTube ได้เลยนะครับท่านคลิกคำว่าสมัครเนี่ยใต้คลิปนี้เห็นไหมครับจะมีคำว่าสมัครนะครับกดคำว่าสมัครเข้าไปเขาก็จะพาเราไปตามขั้นตอนให้สมัครสมาชิกมีการจ่ายเงินโดยการตัดบัตรนะครับหมอแมนก็ตั้งไว้ตรงนี้ก็ตั้งไว้เดือนละ100 บาทนะครับตรงนี้รายได้เนี่ยก็คือต้องมีการแบ่งกับ YouTube ด้วยนะไม่ได้ว่าได้ไม่ใช่ว่าหมอแมนได้คนเดียวอย่างเงี้ยนะครับแต่เป็นวิธีการที่ทำให้ มีลักษณะของ การ ให้เลขอะไรแบบนี้นะครับคือตอบแทน นะเป็นเรียกว่าเป็นช่องทางในการให้ FC พี่ๆทุกท่านเนี่ยนะครับเผื่อใครที่อยากจะสนับสนุนการผลิตรายการนะครับสนับสนุนการผลิตรายการ <laughs> เป็นสปอนเซอร์พูดง่ายๆใครอยากเป็นสปอนเซอร์หมอแมนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้ก็เดือนละ100นะครับ ขำๆกันไปคราวนี้เนี่ยพอพี่ๆสมัครมาเนี่ยหมอแมนก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้อะไรตอบแทนมากกว่า บางคนอาจจะว่าเอ้ยพอใจแล้วมีเครื่องหมายตรงเป็นดาวสีเขียวอะไรเงี้ยหมอแมนอยากให้มากกว่านั้นก็เลยเฮ้ยเอาเลข ที่ลุ้นในวันที่1วันที่16เนี่ยเอามาให้ดีกว่านะครับก็จะมีเลข ปิงปองนะครับ เลขสูตรนำโชคนะครับส่วนเลขธูปเนี่ยให้สาธารณะอยู่แล้วนะครับก็จะมีปิงปองกับ เลขสูตรนำโชค2อย่างที่จะให้นะครับถ้าใครนะครับลุ้นรอลุ้นแค่หวยไทยอย่างเดียวนะครับ ลองสมัครสมาชิก YouTube ก็ได้นะครับเดือนละ100 บาท ส่วนใครบอกว่าอยากจะเข้าไปลุ้นด้วยเลขเด่นประจำวัน อยากจะเข้าไปลุ้นเลขเด่นทุกวันเลย <laughs> นะครับบางคนอาจจะแบบเอ้ยอยากเล่น ของเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เข้าไปสมัครใน กลุ่ม LINE นะครับก็แอดเข้าไปเลยครับแอดนะครับ MANMGC นะครับนะแอดเข้าไปแล้วก็แจ้งกับแอดมินว่าขอสมัครเข้ากลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขนะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะทำการส่งขั้นตอนอธิบายขั้นตอนให้ท่านได้สมัครเข้าไปก็ง่ายๆไม่ยากนะครับเพื่อนๆเข้าไป ตอนนี้เนี่ยจริงๆสมัครเข้าไปเป็นหมื่นๆเป็นหมื่นคนแล้วนะครับเป็นหมื่นคนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ดูแลกันก็ประมาณสัก 2,500 คนโดยประมาณนะครับก็เข้าไปพูดคุยกันเนาะ คราวที่แล้วเนี่ยก็เข้านะครับในส่วนของ เลขปิงปองนะครับหมอแมนจับขึ้นมาเนี่ยนะจับขึ้นมาเชื่อไหมว่าจับขึ้นมาได้เลขรถเลยนะครับ จับขึ้นมา805เลขรถหมอแมนคันหนึ่งเนี่ยจะทะเบียน8051 <laughs> นะครับก็จับขึ้นมาได้805ปรากฏว่า FC ก็ตัดเล่นก็เข้าเลข50นะฮะ เข้า2ตัวท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่า2ตัวล่าง50แล้วก็ อีกผังหนึ่งนะครับก็คือเลขสูตรนำโชคคือเลขสูตรเนี่ยมันเป็นสูตรที่หมอแมนใช้มาประมาณ3ปีแล้วสูตรเนี้ยมันก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ จากสถิติแล้วก็เข้าประมาณ 50% แล้วก็หลุด 50% ในอดีตเนี่ยสถิติมันจะดีกว่านี้นะครับสถิติ สูตรนี้เนี่ยเข้าเนี่ย 70-80% เลยนะครับแต่มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับพอสูตรเนี่ยพอถึงในช่วงระยะเวลาหนึ่งมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะฮะมันจะมีหลุดมีอะไรนะครับแต่ก็ปรากฏว่า ก็ยังมาเข้าอยู่ <laughs> งวดที่แล้วนะครับเลขสูตรนำโชคเนี่ยก็ตัดมาให้แค่4ตัวเองนะครับแค่4ตัวก็คือ2976นะครับนี่คือเลขสูตรนำโชคงวดที่แล้วนะครับ2976ปรากฏว่าเข้าเลข69นะ เข้าเลข69นะครับก็มีสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม LINE แล้วก็ในกลุ่ม YouTube เนี่ยนะครับก็ มีสุขสมหวังกันไปบ้างก็แสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับคราวนี้เลขยามคราวที่แล้วเนี่ยมันหลุดไปคราวนี้เรามาลุ้นกันดูซินะว่าเป็นอย่างไรเข้าสู่เนื้อหานะครับเลขยามนำโชคนะครับวันนั้นเนี่ยตรงกับวันอาทิตย์นะครับ วันที่16เดือนตุลาคม2565วันอาทิตย์แรม6ค่ำเดือน11ปีขานนะครับ วันนั้นเนี่ยวันอาทิตย์ก็ต้องยืนพื้นที่เลข1ไว้ก่อน นะครับเลข1แล้วก็เลข7เพราะว่าเป็นเลขแผลงกัน แผงคู่ธาตุไฟนะครับอาทิตย์ต้องมีเลข1ก่อนแล้วก็แผลงเป็นเลข7นะครับคราวนี้ยามที่สลากออกเนี่ยไปออกตรงกับยามอังคารนะครับตรงนี้ไม่บ่อยนักที่หวยจะออกวันอาทิตย์นะครับแล้วเราก็เจอยามอังคารเนี่ยพอยามอังคารเนี่ยเรามาดูนะวิชายามนะเอื้อม นิดหนึ่ง <laughs> นะครับวิชายามตรงนี้ยามอังคารเนี่ยต้องบอกว่าถามว่าเป็นยามดีไหมถ้าตอนสลากออกหวยไทยออกเนี่ยมันก็ประมาณทักเกือบ4 โมงเย็นตกยามอังคารตัวกลางก็ต้องบอกว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่ นะต้องบอกว่าเป็นยามที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่ มีผลอย่างไรถ้าใครสมมติว่า ใครที่โดยสารรถยนต์ขับรถนะทำอะไรที่อยู่บนถนนนะครับณช่วงเวลานั้นที่หวยออกเนี่ยที่สลากออกเนี่ยตอนประมาณสัก บ่าย 3ถึง4 โมงเย็นนะประมาณนั้นอ่ะ ระมัดระวัง เรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะนะครับการเดินทาง บางทีมันอาจจะเกิดการติดขัดหรือมีอุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆการขูดขีดเฉี่ยวชนหรือรถเสียหรืออะไรอย่างนี้นะครับมีอาจจะนั่งไปกับแฟนทะเลาะกัน <laughs> หงุดหงิดเถียงกันนะมันเป็นตกยามอังคารที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยามอังคารที่ดีก็คือหลัง4 โมงเย็นนึกออกไหมแต่หวยออกมันออกตอนประมาณก่อน4 โมงเย็นเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ก็คือไม่แน่บางทีหวยไปออก4 โมงนิดๆก็มีเหมือนกัน <laughs> นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันออกมันไม่เกิน4 โมงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันตกที่ยามไม่ค่อยดีแต่ในแง่ของตัวเลขยามอังคารก็ต้องตรึงที่เลข3ไว้ก่อนแล้วก็สำหรับเลขแผงก็ต้องแผงเป็น8นะครับนี่คือเลขยามอังคารเนี่ยเขาบอกงี้อังคารตัวกลางเนี่ยนะครับอังคารตัวกลางเขาบอกว่าได้เมื่อภูริทัตเสียอารัมพายนะครับ มันถูมันลากลำบากแทบตาย องค์พระลือสายทุกเคล้าเศร้าหมอง นะครับก็บอกว่าเหมือนกับแบบว่าเกิดการต่อสู้กันนะถูลู่ถูกังกันไปลำบากมาก <laughs> นะครับลำบากมากแล้วก็เป็นยามที่ทำให้เกิดความทุกข์นะครับ ความเครียดความเศร้าไม่ค่อยดีเห็นไหมพอมาดูอีกศาสตร์หนึ่งยามอังคารตอนกลางก็บอกเป็นยามร้ายได้เมื่อถูกขุนโจรปล้นบ้านใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่หมอแมนบอกมันจะเกิด เรื่องราวเหตุที่ไม่คาดฝันนะครับหรือว่าเป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนไม่ได้ระแวดระวังมาก่อน เพราะนั้นถึงจะบอกว่าถ้าช่วงนั้นใครเดินทางใครโดยสารรถยนต์อะไรต่างๆเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วถามว่ายามไม่ดีอย่างนี้เราทำยังไงนะครับเราก็ดูเนี่ยดูดาวนะครับว่า ดาวในราศีจักรมันเป็นอย่างไรดาวในราศีจักรเนี่ยดาวอังคารเนี่ยนะครับเขาก็หลุดจากมฤตยูมาเจอดาวพระเกตนะครับอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในคุณภาพที่กลางๆนะครับกลางๆฮะคือ ไม่ดีแล้วก็ไม่เสีย ไม่ดีแล้วก็ไม่เสียแต่วันนั้นเนี่ยมันตรงกับวันอาทิตย์ปรากฏว่าอังคารเนี่ยเป็นเดชก็คือดาวดวงนี้ก็มีฤทธิ์มีเดชมีกำลังว่าตกช่วงยามถ้าตกช่วงยามดีก็มีเดชมีฤทธิ์มีเดชในเรื่องที่ดีแต่เผอิญว่าช่วงนั้นมันตกยามไม่ดีก็อาจจะมีฤทธิ์มีเดช ในเรื่องที่มันไม่ค่อยดีนะครับในแง่ตัวเลขเราก็ใช้วิธีการแผงเอา3ก็แผงเป็น8ได้นะครับคราวนี้เนี่ยเรื่องดาวย้ายเนี่ยเป็นอย่างนี้ในช่วงนั้นเนี่ยดาวใหญ่เนี่ยไม่มีที่จะเคลื่อนย้ายเลยไม่มีที่จะยกย้ายเลยนะครับมีดาวเสาร์เนี่ย จากที่โคจรพักองศาหรือว่าถอยหลังเนี่ย วันที่11ตุลาคมดาวเสาร์จะโคจรเดินหน้านะครับจะโคจรเดินหน้าจริงๆแล้วเนี่ยถือว่ามีอิทธิพลดาวใหญ่เนี่ยดาวเสาร์เนี่ย กำลังจะเคลื่อนกำลังจะเดินเนี่ยนะครับถือว่ามีอิทธิพลนะครับ ตอนนี้ก็พิจารณาว่า ในเดือนตุลาคมเนี่ยวันที่4ตุลาคมดาวพระเกตย้ายเหมือนกัน ดาวพระเกตจะย้ายเนี่ย2เดือนครึ่งก็ย้ายทีหนึ่งนะครับคราวนี้ก็เดินเร็วนะพระเกตก็จะเดินเร็วนิดนึงก็ย้ายเนี่ยจากราศีมังกรก็สู่ราศีธนูจะอยู่ที่ราศีธนูเนี่ยไม่ถึง2เดือนนะครับไม่ถึง2เดือนก็นี่คือโคจรเร็วเพราะนั้นหมอแม็กเลยคิดว่าในวันนั้นเนี่ยวันดาวจันทร์เองก็โคจรมาเล็งกับดาวพระเกตด้วยนะครับหมอแมนก็เลยมองแล้วว่าเฮ้ยในหวยออกเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยมันเป็นเลข1แล้วมันก็แผงเป็น7ได้อยู่แล้ว แล้วนี้ในเรื่องของดาวย้ายเนี่ยก็ขออนุญาตตัดเลข7ทิ้งไปตัดดาวเสาร์ทิ้งไปขอเลือกเอาเป็นเลข9ก็คือดาวพระเกตนั่นเองนะครับใครจะแผงจาก9เป็น6อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ ดุลพินิจของแต่ละบุคคลนะครับหมอแมนก็ เลือกมาเอาตามที่ตัวเองชอบแหละนะชุดที่ตัวเองชอบเลยนะครับเพราะนั้นครับ ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่ 16 เดือนตุลาคม 2565 ครับ ได้แก่ 139 139 ครับ ส่วนการแผลงนะครับก็แผลง ได้เป็นอย่างละ2ตัวแบบนี้นะครับ1แผงเป็น7 3แผงเป็น8 9แผงเป็น6นะครับนี่สำหรับใครที่มีงบนะครับ นำไปแผงนำไปบริหารจัดการนะครับ ส่วนถ้าใครจับไม่เป็นนะครับในเลข6ตัวนี้ก็จะจับได้เลขชุดตามนี้นะครับ หมอแมนก็จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นว่าลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับแฟนๆเลขยามนำโชคนะครับหลังๆเนี่ยจะมีเข้าแบบบิดไปนะฮะไปเข้าแผงบ้างไปเข้าชุดแผงชุดแปลงอะไรอาจจะเหมาะกับคนที่มี เขาเรียกว่ามีงบนะบริหารจัดการได้จริงๆส่วนใครที่งบน้อยอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะก็ต้องเลือกดูนะครับเลือกดูเอาชุดที่ตัวเองชอบก็แล้วกันเนาะก็เป็นการถอดรหัสจากเลขยามเลขดาวณขณะนั้นที่สลากออกนะครับ เอาละครับก็วันนี้ก็ครบถ้วนตามนี้นะครับหวังว่าทุกท่านจะโชคดีนะครับขอให้หยิบจับตัวเลขตัวไหนนะก็ออกตามนั้นเลย <laughs> มีโชคมีลาภกันนะมีความสุขนะสุขภาพแข็งแรงก็รอดพ้นจากโพยภัยทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยนะครับ เอาครับหากท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ